กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ผมตุลย์ ภากรและรายการ Oh My Green Friend ผมก็จะเขินๆหน่อยนะครับ Oh My Green Friend ตอนนี้ครับ เป็นตอน Lady Episode ที่ผมจะพาสาวๆ ไปเรียนรู้วิธีจัดการวันนั้นของเดือนแบบสายกรีน ด้วยทางเลือกที่ยั่งยืนกว่า เพราะว่าวันนั้นของเดือนครับ นอกจากจะเป็นช่วงเวลาที่สาวๆ ไม่จอยแล้ว โลกของเราก็ไม่ได้จอยด้วยครับ เราจะไปคุยกับพี่เมย์ครับ ภัททิยาธนศรีวนิชชัย ผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ถ้วยอนามัย Happy Cup ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของตุลเอง ที่จะมาเล่าความไม่จอยเนี้ยให้เราฟัง แต่จริงๆ เพื่อนๆผู้ชายก็สามารถมาจอยฟังกันได้ เพื่อให้เราเข้าใจเขาเข้าใจสาวๆ มากขึ้นครับ
ทุกคนครับ จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วก็เป็นความรู้สึกแปลกเพราะว่าผมไม่เคยไปรายการไหนแล้วเราเป็นพิธีกรและแขกเนี่ยเป็นพี่สาวตัวเองนะครับผมที่เจอกันอยู่ประมาณอาทิตย์ละห้าครั้งนะครับผมกับเมย์เนี่ยเราไปโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่ตอนประถม ทีนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนสหใช่ไหมตุลก็จะเห็นว่าโตมาก็มีเพื่อนผู้หญิงที่เขาเข้าสู่วัยรุ่นปุ๊บเนี่ยเขาก็เนี่ยแหละเริ่มมีประจำเดือน แล้วก็เริ่มมีการใช้ผ้าอนามัยอยากถามเมย์ว่าเริ่มเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะเมย์ก็เป็นคนที่เริ่มจากการใช้ผ้าอนามัยเหมือนกัน เริ่มเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ว่ามันมีปัญหา
เมย์ว่ามันมาตามความเข้าใจของสภาพสังคมและโซเชียลมีเดียเมย์ว่าคนกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่ได้คิดว่าประจำเดือนวิธีทางที่เขาใช้อยู่มีปัญหา แต่มันมีคนอีกกลุ่มที่เป็นแบบเมย์แน่ๆคือ ไม่ชอบการมีประจำเดือน คือเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนมาคือจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นวันที่แย่ที่สุดของเดือน เพราะว่ามันเหนอะหนะมันเฉอะแฉะแล้วมันก็ไม่สบายตัว คือมันไม่สบายตัวตั้งแต่การบีบรัดของมดลูกที่ทำให้เราปวดท้อง แล้วมันก็ไม่สบายตัวในแง่ที่ว่าประจำเดือนมันออกมา แล้วมันก็จะไปอยู่ระหว่างผ้ากับตรงนั้นของน้องสาวเรา หรือณตอนนั้นมันก็จะมีผ้าอนามัยแบบสอด ซึ่งสำหรับคนไทยก็กลัวมากในการที่จะสอดอะไรเข้าไปถูกปะเพราะว่า
โอ้ จริง
คนไทยถูกสอนให้รักษาพรหมจรรย์ให้ไม่ต้องจับตรงนั้น ตรงนั้นเป็นของสงวนห้ามพูดถึงพูดถึงยังไม่ได้เลย จนมาในเนี่ยเมย์ว่าสักประมาณ สองสาม ปีเนี่ยที่คนเริ่มเข้าใจมากขึ้น เริ่มพูดถึงมากขึ้น ค่านิยมบางอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไป คือแทนที่ต้องคำถามว่าทำยังไงจะให้ชีวิตเขาดีขึ้น สุขอนามัยเขาดีขึ้น ณ วันนี้มันมีทางเลือกอย่างอื่นให้เขารับมือที่อาจจะสบายกว่าดีกว่าเข้ากับเขามากกว่าอย่างเงี้ยมันก็ควรจะส่งเสริมให้ผู้หญิงได้เลือกได้หลากหลายมากขึ้น จริงๆอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เป็น concern ที่ใหญ่มากเกี่ยวกับผ้าอนามัยที่ทำให้เมย์เริ่มมองหาทางอื่นที่มันเยอะขึ้นคือเรารู้เรื่องขยะติดเชื้อ คือผ้าอนามัยเป็นขยะติดเชื้อ ซึ่งต้องมีการเผาทำลายเท่านั้นถึงจะเป็นการทำลายอย่างถูกต้อง ให้ห่อกระดาษแล้วก็ทิ้งลงไปกับกระดาษทิชชู่ ห้ามกดลงชักโครกเพราะมันจะตันใช่ไหมชักโครกก็ไม่ดีแต่ว่าการทิ้งลงไปกับทิชชู่อ่ะมันก็ไม่ดีเพราะมันไม่ได้เกิดการแยกอย่างถูกต้อง ผ้าอนามัยเป็นพลาสติกมันใช้การย่อยสลายเยอะกว่ากระดาษที่เป็นกระดาษเยอะมากสำหรับคนที่อยู่ปลายทางในการทำลายทิ้งขยะมันไม่ได้ง่ายเลย ใครจะไปอยากแยกขยะที่มันเป็นขยะติดเชื้อ
จริง
มาแล้ว
แล้วก็เห็นเมย์เคยทำสถิติว่าปีหนึ่งผู้หญิงอะทิ้งขยะผ้าอนามัยกี่ชิ้นต่อคนเออ
ก็จริงๆอ่ะอันเนี้ยก็ต้องดูว่าเขาประจำเดือนมากี่วัน อย่างตัวเมย์เมย์เป็นถือว่าเป็นน้อย เพราะว่าเมย์ประจำเดือนมาแค่สามวัน บางคนเขามาเจ็ดวัน เพื่อนเมย์บางคนมีมาสิบวันด้วยนะตุลแล้วมันเป็นขยะที่มหาศาล แล้วคูณจำนวนผู้หญิงในโลกเนี้ยว่ามีเท่าไหร่คูณประเทศนี้ไปว่ามีเท่าไหร่
งั้นเดี๋ยวให้เมย์เล่าให้ฟังว่าเมย์อะรู้จักถ้วยอนามัยได้ยังไงก่อนอืม
จริงๆอ่ะเอ่อเมย์รู้จักครั้งแรกจากเพจเพจหนึ่งใน Facebook ก็คือเขาอ่ะมาเขียนข้อความแหละว่าเออมันมีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะ แต่ณตอนนั้นน่ะมันหาซื้อไม่ได้เลยในประเทศไทยถ้วยอนามัยเนี่ย
อืมอืม
หายากมาก คือมันต้องซื้อจากเว็บไซต์ต่างประเทศ แล้วก็ชิปปิ้งเข้ามา ค่าขนส่งก็แพง เราก็เลยเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้
อืม
แต่สนใจ แล้วคุณนาก็คือไปเจอถ้วยอนามัยขายอยู่ที่ร้านร้านนึงในสิงคโปร์
เออ
แล้วเขาก็เลยถามว่าเอาไหมเมย์ก็เลยบอกว่าเออเอามาเลยซื้อให้หน่อยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ซื้อกลับมาให้ แล้วฉันก็ได้ลองใช้ ซึ่งพอลองใช้คือมันก็เกิด wow factor คือมันมันว้าวขนาดที่ว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเนี้ยเพิ่งมารู้จักสิ่งสิ่งนี้ ถ้ารู้จักอันนี้ตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้ว การมีประจำเดือนของเมย์คงจะมีความสุขกว่าที่เป็นอยู่ ไม่มั่นใจไม่สบายตัว
ปะ
แต่พอใช้ถ้วยอนามัยอะอย่างน้อยมันกำจัดความไม่สบายตัวตรงนั้นไปได้เลยอย่างเงี้ยยังไงมันถ้าใส่ถูกต้องมันไม่มีทางเลอะมันไม่มีอะไรออกมา เราอยากให้คนได้รู้จักเรื่องนี้มากขึ้นแล้วอยากให้คนใช้สิ่งนี้เพราะมันดีกว่าจริงๆอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอสิ่งที่บอกออกไปอ่ะมันดูเป็นปัญหาสำหรับทุกคนมากเลยโดยเฉพาะปัญหาที่ว่าซื้อที่ไหน
อืม อืม
ซึ่งสิ่งที่เมย์บอกคือคุณน้าซื้อมาให้จากสิงคโปร์มันจะมีกี่คนที่คุณน้าไปสิงคโปร์แล้วไปซื้อมาให้ถูกปะมันน่าจะมีสักคนหนึ่งไหมที่ทำถ้วยอนามัยให้มันอยู่หาซื้อได้ง่ายในเมืองไทยอ่ะแล้วก็มีข้อมูลภาษาไทยเพราะในวันแรกที่เมย์ใช้อ่ะเมย์ก็ต้องไปหาภาษาอังกฤษมาอ่านอ่ะซึ่งมันก็มันก็ไม่เหมือนคนไทยรีวิวกันเองนึกออกปะตุลหลังจากนั้นประมาณเดือนสองเดือนก็เริ่มเลยเริ่มพัฒนาเริ่มทำ
จริงจริงจริง
research กันมา
การใช้ถ้วยอนามัยเนี่ยมันทำให้เรากรีนขึ้นยังไง
พอใช้ได้เป็นสิบปีอ่ะมันก็เลยกลับมาเรื่องที่สองคือเรื่องของการ ประหยัดเรื่องของเงินในกระเป๋าของผู้หญิงเอาอย่างเมย์ก็ได้ก็คือเดือนหนึ่งใช้สามวันสิบห้าแผ่น
จริง
ก็คือปีหนึ่งเราประหยัดไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถ้วยอนามัยถ้วยหนึ่งประมาณพันบาทปีหนึ่งก็คือคุ้มแล้วอย่างเงี้ยถ้วยอนามัยมันเลยเป็นทางออกที่ค่อนไม่ใช่ค่อนข้าง green หรอกจริงๆมัน green มากเพราะว่ามัน zero waste มันไม่ทำให้เกิด waste จากการมีประจำเดือนเลย
อืม
ก็คือประหยัดทั้งทรัพยากรโลกแล้วก็ประหยัดทั้งเงินในกระเป๋าของผู้หญิงด้วยถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่เราเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก สามสี่ ชั่วโมงอันนี้อยู่ได้สิบสองชั่วโมงหมายความว่าเมย์เปลี่ยนแค่ตอนอาบน้ำเช้ากับอาบน้ำเย็นเท่านั้น
ก็คือทั้งวันที่ออกไปทำกิจกรรมอ่ะเราไม่ต้อง concern เลย
คือไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย ผู้ชายผู้หญิงทำงานมาได้เงินเดือนเท่ากันอะแต่ผู้หญิงต้องมีค่าผ้าอนามัย
ใช่
เอออย่างเราเราโอเครายได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเราไม่ได้มีความลำบากกับการต้องไปซื้อผ้าอนามัยแต่บางคนที่รายได้เขาค่าแรงขั้นต่ำ แล้วเขาก็ยังต้องซื้อผ้าอนามัยมาเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขามีประจำเดือนกี่วันหรือเขาต้องทำงานเลี้ยงลูกเขาหรือเปล่าที่เขาลูกเขาก็ดันเป็นลูกสาวและมีประจำเดือนเหมือนกันคือมันเลือกไม่ได้อะผู้หญิงมีเรื่องอะไรต้องจ่ายเยอะมากมันเป็นค่านิยมที่ถูกครอบมายกตัวอย่างเช่นผู้หญิงมีขนรักแร้แล้วมันไม่ดีมันสกปรกมันดูน่าเกลียดเรื่องของบรา
จริงเรื่องบราเนี่ย
เออเรื่องบราก็คือเรื่องใหญ่ คือผู้ชายก็มีหน้าอก
หัวนมเหมือนกัน
อ่ามีหัวนมเหมือนกัน ผู้หญิงก็มีแต่ผู้หญิงมันแค่ใหญ่กว่า แล้วก็ผู้หญิงก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายของการซื้อ
บลา
บราตั้งแต่อายุประมาณเก้าขวบสิบขวบ
เราจะ move ไปในอนาคตที่ให้ทำให้ค่านิยมเนี้ยมันเกิดความง่ายขึ้นต่อชีวิตผู้หญิงอย่างเท่าเทียมกับผู้ชายอะเดี๋ยวนี้จริงๆทางเลือกในการรับมือประจำเดือนเนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่ถ้วยอนามัยหรอกอืมเมย์เห็น solution ต่างๆที่เริ่มเกิดขึ้นในยุคนี้เล่าให้ฟังหน่อยมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆบ้าง
สมมุติว่ายังไม่กล้าใช้ถ้วยอนามัยจริงๆมันก็มีทางเลือกอื่นที่อาจจะสบายกว่าผ้าอนามัยปกติหรือรักโลกกว่าผ้าอนามัยแบบปกติที่ขายกันตามท้องตลาดอย่างเช่นผ้าอนามัยซักได้คือบางคนเขาตัดเย็บผ้าอนามัยของเขาเองเลยอะตุลแล้วก็เปลี่ยนระหว่างวันแล้วก็เก็บกลับมาซักที่บ้าน
โอ้ อ่าฮะ
เออแล้วก็บางคนก็ไม่ได้ตัดเย็บเองบางคนก็คือซื้อที่เขามีขายที่เป็นแบรนด์อยู่แล้วก็มีมันมีผ้าอนามัยแบบรักโลกหรือที่เขาบอกว่าเขากรีนกว่าผ้าอนามัยทั่วไปก็คือใส่สารตัวที่ซึมซับเลือดประจำเดือนให้มันน้อยหน่อย
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากให้คนรอบตัวได้รู้จักถ้วยอนามัย
รู้สึกดีที่ผู้หญิงหรือว่าเพศอื่นๆในสังคมอ่ะมีการให้ความใส่ใจกับเรื่องของประจำเดือนมากขึ้นแล้วก็มีการตั้งคำถามกับเรื่องนี้มากขึ้นอย่างเช่นแค่มาคุยกันเรื่อง Pink Tax ว่าจริงๆผู้หญิงควรจะจ่ายหรือเปล่าผู้หญิงมีสวัสดิการที่เพียงพอหรือเปล่าแม้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกดีแล้วว่าอย่างน้อยเราก็ขับเคลื่อนสังคมให้มันมีการคิดเพิ่มไปอีกถึงสิ่งที่ดีที่สุดที่มีให้กับประชาชนเรื่องของการลดทรัพยากรให้โลกนี้อันนี้คือมันมันโดยตรงเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้วยอนามัยเนี่ยมันเป็น zero waste หมายความว่าใช้ปั๊บไม่เกิดขยะขึ้นเลยจากการใช้งานไปอีกสิบปีอะกับถ้วยถ้วยนี้ซึ่งมันเลยทำให้เรารู้สึกดีว่าเออเราเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆ
จริง วันนี้เธอมีสถิติไหมว่า Happy Cup คนไทยได้ใช้ Happy Cup กี่คนแล้ว
ก็เอาสัก สองพันห้าร้อย ก่อนก็ได้ สองพันห้าร้อย
คูณขยะ
ถ้วยคูณกับ
ที่เกิดจากผ้าอนามัย
สองพันห้าร้อย ใช่ไหมคูณกับผ้าอนามัยที่เขาต้องใช้เอาเป็นต่อปีแล้วกันเนาะจะได้เห็นง่ายๆก็สองร้อยยี่สิบเอาสองร้อยยี่สิบก็ได้
ประมาณ
ห้าแสนห้าหมื่นชิ้น
ห้าแสนห้าหมื่นชิ้น
ใช่
มันคือภูเขาของขยะผ้าอนามัยอะ
จริงมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างขยะอย่างเดียวมันคือเรื่องของการที่คุณรู้สึกสบายกว่ามีอิสระกว่าแล้วก็รู้จักร่างกายตัวเองได้ดีกว่ากับประจำเดือนของคุณด้วยอย่างเงี้ยสำหรับเมย์เมย์มองว่าเรื่องขยะเป็นเรื่องสำคัญแต่สำคัญที่สุดคือให้กลับไปใส่ใจที่สุขภาพของตัวเองว่าจริงๆแล้วประจำเดือนทางออกที่เราใช้อยู่อ่ะมันดีแล้วหรือยัง
น่าทึ่งนะครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาสาวๆได้ช่วยกันลดขยะติดเชื้อให้กับโลกไปหลายแสนชิ้นด้วยการใช้ถ้วยอนามัยเล็กๆนี่แหละครับเพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถช่วยกันลดขยะในชีวิตประจำวันได้ด้วยสี่วิธีง่ายๆตามหลัก SCG Circular Way ครับ ใช้ให้คุ้มแยกให้เป็นทิ้งให้ถูกเพื่อหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่เพื่อเป็นการลดการใช้ทรัพยากรและลดโลกร้อนที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ผมเห็นความตั้งใจของพี่สาวในการสื่อสารเรื่องถ้วยอนามัยเป็นทางเลือกที่เป็นมิตรกับโลกในการจัดการวันนั้นของเดือนมาตั้งแต่แรกเลยครับจากที่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องประจำเดือนของสาวๆเพราะว่าแค่เคยเรียนในวิชาสุขศึกษาตอนมัธยมตอนนี้นะครับผมเข้าใจ แล้วก็พร้อมสนับสนุนเมย์ในทุกความพยายามเลย แม้จะเป็นเรื่องประจำเดือนของสาวๆ แต่ผมเชื่อครับว่าหนุ่มๆอย่างเรา พอได้ฟังเรื่องที่พี่ผมเล่าในรายการ Oh My Green Friend ตอนนี้แล้ว น่าจะเข้าใจมากขึ้นถึงสิ่งที่ผู้หญิงต้องเผชิญ และสิ่งที่เราจะช่วยสนับสนุนสาวๆรอบตัวได้ เพราะว่าโลกที่เราแคร์ก็คือโลกของพวกเธอด้วยนั่นเองครับ